สวัสดีนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับอยู่กับคุณนกเหมือนเดิมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
รอบที่แล้วเราคุยกันไปแล้วนะครับว่าคุณนกทำช่องที่เกี่ยวกับการแต่งตัวด้วยแต่ว่าจริงๆคุณทำอย่างอื่นด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มีทำอะไรอีกอะ
ผมเป็นจริงๆผมเป็นพ่อค้าวัสดุก่อสร้างนะ
เหรอ
ดูคนละเรื่องนะ
เออมันดูคนละเรื่องนะถ้าดูก่อสร้างอ่ะจริงๆผมก็ทำก่อสร้างเหมือนกัน
<laughs> ครับ
ผมทำก่อสร้างกับตกแต่งภายในนะครับแต่ว่าด้วยไลฟ์สไตล์เรามันการแต่งตัวเรามันดูแบบไปในทางอีกแบบหนึ่งนะ
<laughs> ใช่ครับคนละเรื่องคนละเรื่อง
เออ เพราะคนก่อสร้างเขาก็จะลุยๆกันนิดนึงอะไรแบบนั้นนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวผมแปะช่องทางไว้ให้เผื่อใครเป็นผู้รับเหมาแล้วก็อยากจะมาซื้อของจากคุณนกด้วย
ทักมาได้ครับ
ครับผมจัดไปนะครับผมเอาล่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องหัวข้อของ10ร้านมือสองที่น่าสนใจทำไมวันนี้เราถึงคุยกันหัวข้อนี้ครับ
กราบแล้วครับ อืม เพราะว่ามือสองอ่ะถ้าคุณเลือกดีๆคือมันการันตีได้อยู่แล้วว่าของเขาดี
อืม
มันมีประวัติศาสตร์มันใช้มาตั้งแต่50
ครับ
ปีที่แล้ว บางทีลากไป80 ปีที่แล้วก็มี
ไอ้มือสองที่คุณหมายถึงคือแบบมัน80ปีอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ผมนึกว่าหมายถึงว่าแบบโอเคผมซื้อเสื้อมือสองมา3ปีแล้วมาขายอะไรเงี้ยปีหนึ่งแล้วมาขายอะไรเงี้ย
แบบนั้นก็ได้แบบนั้นก็แบบนั้นผมก็ซื้อแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณซื้อแบบที่มันมีประวัติศาสตร์ยาวนาน
อ่าฮะ
มันบอกได้เลยว่าเนี่ยเพราะมันทนขนาดนั้นมันถึงอยู่ได้
อ่าแล้วเดี๋ยวมันมาพังที่เรา
ถูก
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อเราไม่แต่จริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ซื้อของมือสองเหมือนกัน
แล้วก็เคยพังแล้วด้วยนะ <laughs> ครับ
แล้วนกก็เป็นคนที่ซื้อของมือสองเหมือนกัน
ครับ
ผมว่าเสน่ห์ของมันคือว่ามันมีแค่ตัวเดียวถ้าเกิดเราใส่ได้มันคือแบบมันเกิดมาเพื่อเรา
ครับ
ข้อที่สองด้วย fact เลยคือมันถูกกว่าครับ
มันถูกกว่าครับถ้านึกไม่ออกว่าถูกกว่าขนาดไหนก็คือหลักหมื่นมาเป็นหลักพันนะครับ
ใช่
อืม
ซึ่งผมว่ามันก็ทำให้สำหรับใครที่กำลังแบบอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยอย่างตัวผมเองผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อย เราทำให้เราซื้อปุ๊บเนี่ยพอเราขายอีกรอบนึงเนี่ยมันก็ไม่ได้เจ็บตัวเยอะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณซื้อเสื้อผ้ามือหนึ่งเนี่ยสมมติว่าตัวละหมื่นเนี่ยคุณมาขายมือสองเหลือ5,000ถ้าคุณซื้อมือสอง5,000คุณมาขายเหลือ4,000เนี่ย
อ่า
มันก็แบบ worth it อะอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าไม่ได้โจมตีเสื้อผ้ามือหนึ่งนะ
เนาะ อ่าเพราะว่าเราก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ย
ถ้าแบบพอใจจะซื้อก็ซื้อได้ โอ้มีเยอะด้วย
เออนะครับโอเควันนี้คุณมีร้านไหนมาแนะนำผมบ้าง
โอเคผมมา list มาแล้วแต่ว่าอาจจะต้องมีโพยอยู่ในมือ
ได้เลยได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมไปเปิด
เพราะมันเยอะนะครับเพราะว่า ผมถูกใจร้านมือสองหลายร้าน
ครับ
บอกก่อนว่าไม่ได้มีร้านประจำเพราะว่าเราซื้อไปเรื่อยเนาะเพื่อนๆในวงการก็จะส่งร้านนี้ร้านนี้อันนี้ดีอันนี้ดีแล้วก็ซื้อไปเรื่อยๆแต่ว่าเลือกร้านที่ประทับใจมาให้
ครับ อืม
ร้านแรกเลยชื่อ Club Low Stock
โอเคเปิดแป๊บ
อยู่ อ่ะเปิดได้เลย
Club Low Stock นะฮะโอเคครับ
ใช่ครับ ร้านนี้อยู่ลาดพร้าว101ถูกใจ มากๆครับเพราะว่าเจ้าของน่ารัก
Club Low Stock ผมเข้ามาละร้านนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้าง
ร้านเนี้ยผม ไปประสบเองด้วยตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
ผมไปร้าน Bespoke Suit ที่ซาตูเรียกาเตียร้านนี้เขาอยู่ข้างบน
ครับ อืม
ผมก็เลยเดินขึ้นไปครับเสร็จปุ๊บ เขาก็แบบพาดูในร้านซึ่งเขามีของเยอะมากปีลึกปีเก่ามีทุกอย่างเลย
อืม
มียัน Ralph Lauren ที่เป็น Purple Label
แต่เขาไม่ค่อยอัปเดตเนาะ อัปเดตน้อยมากเลยอะ
นั่นแหละครับ ร้านลับผมไม่ค่อยบอกใครนะขับโลสต็อกเนี่ย
อ่าโอเคเดี๋ยวผมต้องไปบ้างแล้วนะครับ
<laughs> อยู่ลาดพร้าว101เองครับ
ครับ
แล้วเขาก็ให้ความรู้ได้ดีมาก
อืม
ผมคิดว่าผมรู้แล้วอะแต่ว่าผมไม่มีทางรู้สู้เจ้าของร้านมือสองแน่นอน
ครับ
แล้วพูดรู้เขาเรียกพูดรู้เรื่องมากรู้ว่าหุ่นแบบผมควรใส่อะไรเนื้อเรื่องนี้มันเหมาะกับอะไร ที่สำคัญคือของเขาดีอย่างที่บอก
เสื้อผ้าเขาจะเป็นในแนวไหนครับ
มันมีหมดเลยครับมีตั้งแต่designer brand มีของผู้หญิงด้วยที่สำคัญมี niche brand ที่เราซื้อๆกันครับแล้วก็มีทหาร
อือฮึ ก็คือมีทั้ง workwear
มีครับ
ไปจนถึง dress up เลย
ใช่ครับ
สูทก็มีเงี้ยเหรอ
สูทอยู่ด้านอยู่ชั้นสอง
อ๋อไปกาเตีย
<laughs> มีการเรียนชั้นสอง
ครับผมครับครับ
เขาไม่ทับลายกันสิ
โอเคโอเคโอเคก็เป็นแบบแนวแบบ workwear แจ็คเก็ตที่แบบไปแต่งตัว ได้ทุกวันอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวผมแปะ IG ไว้ให้แล้วกันนะครับโอเคไป
โอ้ยไปจีให้ด้วยมา
อ่ะผมแปะให้ไปให้ไปให้
ใจดีมาก ต่อไปชื่อร้านพี่มันครับ
สะกดไงฮะ
MUNT ครับ
MUNT
ครับ HEVINT
อ่า
เนี่ยร้านนี้
โอเคอ่ะ
โอเคร้านเนี้ยเป็นร้านที่ผมประทับใจเพราะว่าช่วงที่ผมแต่งตัวแรกๆอะ
ผมจะตามไว้
เนอะเราก็ไม่อยากใช้ทุนทรัพย์เยอะเราก็ไปที่ร้านนี้
อืม
ของปีลึกเหมือนกัน
อืม
80 90ถือว่าเป็นปีลึกแหละ
วินเทจเลยนะพวกเนี้ย
ใช่ครับเป็นก็จะเป็นทรงแบบ
โอ้ดีดีดี
military เป็นทหารเรือทหารบกก็จะอยู่ในร้านนี้
สวยสวยสวยผมว่ากางเกงทรงพวกเนี้ยเป็น workwear ที่แบบใส่เท่มากเออแต่คุณดูชอบเป็น workwear เนาะ
ใช่ใช่ครับ
นะประมาณนั้นผมมันแต่งง่าย
ชอบ military western พวกนี้ครับ workwear พวกนี้
โอเคอย่างเสื้อวันนี้ก็เป็น western เหมือนกัน
ใช่ครับถ้าชอบที่สุดจะเป็น
นะ
western แต่ว่าภาพหลายๆคนจะมองผมเป็นคนใส่สูท
อืมเพราะว่าคุณทำคอนเทนต์แบบนั้นเยอะแต่ใส่สูทแล้วก็ใส่ไม่ได้ทุกวันหรอกมันร้อนมันเปลืองด้วย
เพราะว่า ใช่ครับ ผู้ใหญ่ชอบ
อ่าโอเค
ผู้ใหญ่ชอบผู้ใหญ่แนะนำอะไรเงี้ยเนี่ยคุณเลื่อนๆเดี๋ยวคุณจะเจอคำว่า
โอเค
F ของผมเนี่ยนะคุณไปเลื่อนไปเลื่อนมา
อ๋อเหรอเหรอ
<laughs> ผมเพิ่ง F เสื้อผ้าร้านเข้ามา
<laughs> โอเคอันนี้เป็นร้านที่ดีนะครับโอเคอ่ะมีร้านไหนครับ
ใช่ครับ ก็มี 27 Store ครับ
อยู่กรุงเทพเหมือนกัน
ไม่อันนี้ผมดูในหน้า IG เดียว
อ๋ออู้สวยสวยสวย
แล้วก็ F ไม่ทันครับก็เลยจดชื่อร้านนี้ไว้ว่าจะซื้อให้ได้
ครับ เหตุผลที่เราทำคลิปวันนี้เนี่ยข้อเสียคืออะไรรู้ป่ะมันทำให้เราไป F ไม่ทันเลย
ถูกผมคิดอยู่ว่าผมจะบอกชื่อร้านจริงๆใช่ไหม
เออวันหลังอ่ะคุณอ่ะแคปคลิปนี้บอกเขาบอกว่าเราช่วยโปรโมทแล้วนะ
อืม
งั้นส่งมาให้เราดูก่อนได้ไหม
<laughs> เออจริงผมขอดูก่อนได้ไหม
เออผมเออไซส์ผมเนี่ยผมขอดูก่อนสองสามตัวได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเดี๋ยวมันมีเสื้อในร้านนี้เป็น western หนัง suede ตัวนี้สวยมาก
อ่าอ่า อันนี้เหรอ
นี่ดูนี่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 
อ่า
เนี่ยผมอยากได้แต่ผมใส่ไม่ได้ผมก็เลยส่งให้เพื่อนเพื่อนกำลังจะ
โซไปแล้ว
F สุดท้ายโดนแย่งไม่ทัน
เออไม่ทันนะครับ เออเอ้ยทรงนี้สวยสวยสวยนะครับอ่ะโอเคไปกันต่อครับ
เนี่ยไปต่อครับไปที่ร้าน Double T ครับ
Double T
ครับ
ทำไมผมว่าผมก็ตามร้านเสื้อผ้ามือสองอยู่นะแต่นี่เป็นร้านที่ผมแทบ
Double_T Double T Store ครับ
ไม่เคยตามเลยแปลก
ร้านนี้อยู่ตลาดนัดรถไฟ
อ่า
ศรีนครินทร์นะครับถ้ากับคุณชอบของปีลึกของแบบ เราปักธงกันเลยว่าจะเล่นปีลึกเท่านั้นแล้วมีทุกอย่างเสื้อหนัง biker มีทุกอย่างเลยนะครับร้านนี้มีตั้งแต่เนี้ยบ Ralph Lauren Brooks Brothers จนของแบบปี2030อย่างเงี้ย หายาก
กางเกงยีนตัวละ50,000นะครับเออวินเทจไม่ถูกนะครับผมพูดเลย
ของ rare item ต้องไป Double T Store ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ถูกไปร้านอื่นนะครับ
<laughs> เราพูดอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
แต่อ้าวได้ไม่เพราะว่าถ้าคุณอยากได้ที่แบบอย่างผมเองได้ผมซื้อมือสองเนี่ยผมแทบจะไม่ซื้อที่มันราคาแพง
<laughs> อ่า ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาเนี่ยผมซื้อมือสองเพราะว่าผมรู้สึกว่าวินเทจเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วทำให้ราคามันขึ้นเรื่อยๆ
อือหือ ครับ
ของวินเทจพวกนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดคุณเล่นจริงๆอ่ะพวกแบบกางเกงยีนแบบรีวายอย่างเงี้ยแบบบิ๊กอีปีลึกๆปีแบบหายากๆอะไรเงี้ยคุณซื้อไปคุณใส่ไปราคามันขึ้นนะแต่ว่าสำหรับผมอะผมไม่ได้อยู่ในวงการกางเกงยีนมือสองที่แบบราคาแพงอะเพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้ว่าผมจะไปขายที่ไหน
ใช่ใช่ ใช่ครับ อืม
ทำให้ผมอะไม่กล้าซื้อของแพงแต่ถ้าคุณมีทางอะคุณก็ไปซื้อพวกนี้ได้เลยเพราะว่าราคาผมพูดเลยว่าราคามันแข็งอะ
ครับ เดือดครับราคาเดือดมาก
เออแล้วราคามันไม่ตกเผลอๆใส่ไปแล้วราคามันขึ้นด้วยซ้ำ
มันมีแจ็คเก็ตที่เรียกว่า FFA เป็นแจ็คเก็ตเกษตรกรครับลูกฟูกสีน้ำเงินน้ำเงินสีกรมสีกรมอ่ะถ้าคุณไปเห็นนะไอ้แจ็คเก็ตตอนผมเข้าวงการนี้มาผมซื้อมาประมาณผมเห็นราคามันอยู่ประมาณ3,000ปัจจุบันเป็นหมื่นแล้ว
อ๋อ โหบ้าบอ
<laughs> ก็เลยราคามันขึ้นมากนะครับอ่ะ
เออ
Double T Store ครับใครชอบของแพงของปีลึกไปที่
ครับผม
Double T Store
ครับร้านอะไรอีกฮะ
The Ofen ครับ
โอ้อันนี้ผมชอบอยู่ตึกแดงใช่ปะ
อ่าใช่ The Ofen ครับ
ผมไปซื้อบ่อยมากนะครับร้านนี้
ร้านพี่ออฟร้านพี่ออฟ
ร้านนี้ผมไปซื้อบ่อย
อืมไม่รู้จะโปรโมทอะไรร้านนี้ร้านดังครับเข้าไปดู The Ofen ครับมีทุกอย่าง
ผมว่าร้านเนี้ยสำหรับผมผมชอบเพราะว่าพวกแจ็คเก็ตเขาอะ คือผมไปแล้วแบบมันไซส์ได้กับตัวเอง
ครับ
คือแบบ ไซส์ผมอะมันเป็นไซส์ standard แล้วก็เลยทำให้ร้านส่วนมากมีแต่ว่าร้านที่มีแล้วสวยอะมีไม่เยอะเออร้านเนี้ยเป็นร้านที่สวยแล้วก็กางเกงก็มีไซส์เล็กๆเยอะนะครับพวกกับขาม้าเนี่ยก็ไปลองดูตึกแดงนะครับผมเคยทำคลิปไปเดินตึกแดงแล้ว
อือหือ อ๋อเคยไปมาแล้วไม่ใช่เคยทำเป็นที่นั่นแล้ว
คุณ คุณเคยคุณเดินตึกแดงบ่อยปะ
ไม่เดินเลยครับ
ไม่เดินเลยเหรอโหคุณต้องไปลองเดิน
ไม่เดินเลย ผม
หมดตัวเลย
มันเวลาผมอยากได้ของนะแล้วผมไม่ได้อะผมเจ็บหัวใจ
แต่ถ้าเกิดคุณไปเดินตึกแดงแล้วอะแล้วคุณแบบไปลองแล้วชอบคุณซื้อได้เลยไงคุณไม่ต้องมารอลุ้น
อืม
F ไงแต่ว่าตึกแดงก็ต้องยอมรับว่าราคาก็อาจจะไม่ได้เบาเท่าใน IG เลยแบบเนี้ยนะครับ
ครับ เวลา F ของหลุดได้อะมันมีความสุข อ้าว
ผมอะวิธีซื้อของมือสองผมชอบเลยรู้ป่ะร้านเขาชอบแบบมีแฮชแท็ก
ครับ
ที่บอกว่าของนี้ยังเหลืออยู่ในสต็อกนะ
อ๋ออ่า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 
ผมก็ชอบเข้าไปกดดูแล้วก็แคปแคปแคปเอาหมดเลยครับ
เออจริงนะผมลืมวิธีนี้ไปเลยฮะ
อะไรเงี้ย ผมชอบมากเพราะว่าเราไปสู้เขาไม่ทันอยู่แล้วเราก็เอาไปดูว่าเออมัน
ไปดูอันไหนเหลือบ้าง
เอออันไหนเหลือบ้างบางอันอ่ะ2 ปีมันยังเหลืออยู่เลยนะผมก็แคปไปเออผมอยากได้ตัวนี้ครับยังอยู่อ่ะก็เอาอะไรเงี้ยเออเพราะว่าผมไม่ชอบไปนั่งลุ้นว่าแบบเขาบอกเขาจะลงตอน2 ทุ่มใช่
<laughs> อืม รอ
พวกร้านมือสองใช่ วันศุกร์2 ทุ่มลงของแม่งไม่เคยทันเลย
อ่า <laughs> ความเจ็บปวดเดียวกันแต่ว่านั่นมันเรามัน F ได้มันมีความสุขอะไม่รู้
มันจะหงุดหงิดมากเลยอะไรเงี้ยเออนั่นแหละประมาณนั้น
ใช่ใช่ มัน มันทุกข์ใจด้วยแล้วมันก็มีความสุขด้วยผมไม่รู้มันคือโลกมันไม่รู้มันคืออะไร
มันคือความแบบ scarcity ครับคุณนพคือว่าเราแบบความที่แบบมันได้ยาก มันไม่ได้ มันทำให้ครั้งหน้าเราจะแบบมีอะดรีนาลีนหลั่งเวลาที่เราแบบจะไปซื้อมันมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย
เออ จริงมือสั่นเลยนะอืม
เออ สองทุ่มกดรัวๆๆอะไรเงี้ยใส่ได้ไม่ได้กด F ไว้ก่อนบางทีอ่ะเออดูไซส์นี่ก็ยังไม่ชัวร์นะกดไว้ก่อน
ใช่ครับ ใช่ไม่ได้มาขายเพื่อนครับเพื่อนรอรับอยู่แล้ว
เอออะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะไปร้านต่อไปฮะ
<laughs> โอเคต่อไปเป็นยูกานะครับ TH
ยูกันยูกันนะเหรอ
ครับ U Y U ครับแล้วก็กานะตรงตัวเลย G A N A
โอ้ยไม่เคยได้ยินเลยอ่ะนี่เหรออันนี้ร้านรองเท้า
อันนี้ร้านรองเท้าครับซื้อเหมือนซื้อเสื้อผ้าไม่ซื้อรองเท้าก็ไม่ได้นะ
เออจริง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 
ผมชอบร้านนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะ ผมเป็นคนคาวบอยเนาะแต่ว่าไม่ค่อยมีใครรู้ใช่ใช่ใช่
western หน่อย western หน่อย เนี่ยเสื้อก็แบบทรงคาวบอยปีกใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ย
จริงๆเป็นคนชอบทางนี้เยอะครับแล้วก็ร้านเนี้ยมีรองเท้าบูทคาวบอยเยอะ อย่างอื่นก็มีนะแล้วล่าสุดเพิ่งได้มาคู่หนึ่งมาเป็นหนังนกกระจอกเทศ
อืม
จะเป็นตุ่ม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 เหมือนคางคกเลยเออเออเป็นตุ่มตุ่ม
นกเป็นโรคอะ <laughs> ครับครับ
นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าผมว่าร้านเนี้ย มีทุกอย่างที่ต้องการเจ้าของความรู้เยอะ ถ่ายรูปสวยคุณ
อยู่ตึกแดงด้วย
ใช่ครับ
ตึกแดงเหมือนกันแต่ว่ารองเท้าเนี่ยผมพูดเลยว่าถ้าคนชอบบูทเนี่ยผมว่ายุคหนึ่งพวกเราใส่กันเยอะมากนะใส่ Red Wing ใส่แบบวูล์ฟเวอรีนใส่แบบ
อืม
Polo Goose อะไรเงี้ยแต่ยุคนี้พอผม30กว่าปุ๊บอะผมใส่แบบนั้นไม่ค่อยได้แล้วคุณนก มันเลยทำให้พวกเราไปรู้จักกันใน
<laughs>
New Balance เนี่ยเพราะว่าแบบมันไม่ไหวแล้วแบบมันใส่แล้วมันปวดหลังมันเจ็บเท้าอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่ แต่ มันก็วนไงครับพอเราสบายแล้วสบายมาหลายปีแล้วคราวนี้ผมก็วนกลับมาแล้วผมเริ่มหาเรื่องเจ็บอีกแล้ว
ผมยังวนไม่ถึงเท่าไหร่เพราะชีวิตผมอะผมต้องใส่สูททุกวันอยู่แล้วผมทำงานนะทำให้เวลาที่แบบวันธรรมดาผมเลยแบบหารองเท้าที่แบบ
<laughs> ครับ อืมอืมอืม
รองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยอะถ้าใครที่สนใจรองเท้าบูทเนี่ยก็ไปดูร้านนี้รองเท้าหนังก็มีนะ
แก๊งพวกผมมันทำทรงกันเก่งไงก็เลยเราก็เลยแต่งน้อยมากไม่ได้ครับเราต้องแต่งตัวไปสู้เจ็บก็ต้องทน
อ่าแล้วก็ไม่เดินไปไหนนั่งเฉยๆครับปวดเท้า
ส่วนใหญ่อยู่ที่คาเฟ่กันเนี่ยเพราะว่าไม่ได้แบบไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าไม่ชอบไปเที่ยวแต่ว่าเดินไม่ไหวมันเจ็บ ก็จะนั่งนั่งกันอย่างเดียวป่ะ
<laughs> เออ เอออ่ะร้านไหนต่อครับ
เป็น Gentleman Vintage Gentleman ครับ underscore VTG ครับใช่ครับ
นี่ใช่ไหม อ่าไอ้ร้านนี้ผมตามอยู่
อ่าร้านนี้ก็สายเงียบๆอย่างคุณต้องชอบอยู่แล้วมันจะ feel เขาจะดูแบบสะอาดสะอ้านจะดูเนียบดู
อืม
sartorial อะไรเงี้ยครับ
เนี่ยพวกเข็มขัด western อะไรแบบเนี้ยใส่แล้วนึกถึงแบบพวกแบบพี่เป้อารักษ์นะ
มีเหมือนกัน
เท่ๆแบบเนี้ยนะครับหรือว่าแบบพวกแบบพี่แม็กเจนอะอะไรเงี้ยผมว่าทรงๆเนี้ยถ้าเกิดคุณชอบทรง western อะไรเงี้ยคุณไปลองดู
เฮ้ยผมแต่งมาก่อนเขาอีก
อะไรอะไรโอเคครับ
<laughs> โอ้โห
ผมเป็นว่าคนอื่นคนอื่นคนอื่นอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดแบบชอบทรงนั้นนะก็นอกจากดูคุณนกแล้วไปลองดูแบบ
ครับ
แก๊งแบบแก๊งโฟคิงอะพวกแบบพี่ท็อปอะไรเงี้ยเออพี่ท็อปอะไรเงี้ยพี่ท็อปก็แต่งดี
พี่ท็อปพี่ท็อป พี่ท็อปแต่งเท่มาก
เออพี่ท็อปนะครับ โอเคครับผมร้านนี้ก็สวยโอ้โหนี่มีเซลล์อยู่ด้วยนี่เซลล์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 
ใช่ใช่มีเซลล์ เซลล์นี่คือแบบ300 400อย่างเงี้ยครับ
นี่ไงแบบนี้ที่ผมชอบเข้าไปปุ๊บ gentleman stock เงี้ยแบบแฮชแท็กเงี้ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเหลืออะไรบ้างแล้วก็แบบไป
อ่า
F เอานะครับ
เออเออเออจะเคยเพียบเลย
นะไปลองไปลองไปลองอ่ะต่อมาครับ
ต่อไปเป็นร้านลับของผมซึ่งร้านนี้ไม่ค่อยบอกใครรู้กันในแก๊งแค่มา3-4 คนเองใช่
จริงเหรอมันจะบอกไหม
ยอมก็ได้
โอเคมา
ชื่อ DD ครับ underscore 1996 D แบบ DEE ครับก็มีทุกอย่างมีทุกอย่างเหมือนกันเสื้อโบลิ่งเสื้อ Ralph Lauren เสื้อทหารอะไรพวกนี้ก็คือมีหมด เป็น เขาเรียกเป็นร้านลับอะของดี
อืม
ถูก ที่ผมบอกว่าเวลา F ของหลุดอะมันมีความสุขนี่คือหนึ่งในร้านที่ผม F แล้วผมมีความสุข
เนี่ยพวกแบบเสื้อยืดแบบเสื้อเฮนส์อะไรแบบนี้ก็มีมันหมายว่าเฮนส์หรือฮานนะ
ไม่อ่านไม่ถูกเหมือนกัน
เฮนส์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมีหลายคนถามผมเหมือนกันตอนแรก
บางคนอ่านฮานบางคนอ่านฮาเนสผมหนักเลยคราวนี้
คุณรู้ป่าวว่าจริงๆแล้วอะผมไปซื้อมามือหนึ่งนะ300กว่าบาท300อะไรเงี้ยแบบมันมีขายแบบตาม Terminal 21 มันจะแบบเป็นร้าน official แบบของแบบเป็น multi-brand แล้วก็แบบมีเสื้อตัวเนี้ยขายอยู่แล้วแบบผมเห็นคนขายมือสองแบบ200กว่าบาทผมแบบเออซื้อมือหนึ่งก็ได้
ครับ อืม <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อะไรเงี้ยไปลองดูไปลองดูนะครับ
แหมร้านนี้ดีร้านนี้ดีไม่ค่อยบอกใคร
อ่ะโอเค มีไหนอีกฮะหมดยัง
มีมีอีกมีโอจิซัง Menswear ร้านนี้ก็คือเป็นหนึ่งร้านที่ผมรู้สึกว่าเขา select ของดี อย่างตัวล่าสุดนี้ผมไปทะเลาะกับไม่ไปทะเลาะหรอกก็คือแบบไปงอแงกับเขาว่าผมอยากได้ตัวนี้มากผมซึ่งผม F ไม่ทันเป็นแจ็คเก็ตสีขาว
อืม
Ralph Lauren แล้วมีลายปักตรงหน้าอกสวยมาก
สวยสวยสวย western มาก western มาก
ก็เป็นหนึ่งร้านที่เขา select ของมาดีครับ
อืม
คือของมือสองมันจะมีของไม่ต่างกัน คล้ายๆกันแล้วก็ ถ้าคุณไม่อกหักจากร้านที่แล้วอะคุณไปหาอีกร้านหนึ่งถามว่าได้เหมือนกันไหมไม่ได้เหมือนกันหรอกแต่ว่ามันก็จะพอปลอบใจได้บ้างอะไรเงี้ย
คือวันที่ผมแบบไปเลือกร้านมือสองเนี่ยผมจะแบบเข้าไปดูปุ๊บผมจะดูไถ่ๆดูก่อนว่าแบบร้านนี้ถูกจริตหรือเปล่า
อืม
แบบเออร้านนี้สมมติว่ามันเขาจะเป็นแบบ way แบบเสื้อเชิ้ตโปโลอ่ะร้านนี้โปโลร้านนี้เชิ้ตร้านนี้กางเกงยีนอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับ อ่า เขาจะมี type ของเขาอยู่ว่าแต่ร้านเขาจะขายอะไรเยอะ
ใช่แต่ละคนเก่งอะไร
ใช่ใช่ครับ
นะครับโอเคอ่ะมีอะไรอีกฮะ
อืมจริงๆก็จะหมดนะไม่รู้นะแต่ว่าให้อีกร้านหนึ่งเป็นร้านสุดท้ายแล้วกันครับ
ครบ 10ยังอ่ะ ครับ
ชื่อ Dirty Deeds Store ครับ
Dirty Deeds Store อ่าโอเค
อ่า ร้านนี้ก็ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบสะสมนะอันนี้ถ้าคุณคิดก่อนถ้าเป็นคนที่ชอบของแพง
หูแพง
ชอบเล่นปีเก่าปีลึกมีประวัติศาสตร์ ไปร้านนี้เลยครับมีให้ทุกอย่าง
ครับ อืม ราคาใกล้เคียงกับร้าน
Double T ครับ
Double T เลยนะครับก็ คือส่วนมากอะผมว่าผมอยากแนะนำให้แบบหลายๆคนแบบลองแต่งตัวมากยิ่งขึ้นนะที่แบบเอาทำคลิปนี้มาเหตุผลเลยเพราะว่ารู้สึกว่าอยากให้คนไทยแต่งตัวสนุกมากขึ้นผมดูคุณแล้วคุณแล้วแบบเป็นแรงบันดาลใจมากนะเพราะผมเป็นคนขี้เกียจแต่งตัวมากผมคนออกจากบ้านคือแบบผมแบบเนี้ยผมใส่แค่เนี้ยกางเกงโง่ๆตัวหนึ่งหรือแบบใส่แค่เสื้อยืดตัวหนึ่งแล้วออกจากบ้านแต่ว่าผมเห็นแบบแก๊งพวกคุณเนี่ยแต่งตัวแบบขยันแต่งตัวแบบเออแล้วพอแบบคุณแต่งตัวปุ๊บมันทำให้แบบไว้เวลาที่เรา
ครับ จริงเหรอ ครับ
มาแบบต่างชาติในเมืองไทยนะว่าเออมันจะดูแบบเออคนไทยมี
ครับ
taste ว่าอะไรเงี้ยเออ
ต่างชาติในเมืองไทยใช้คำ <laughs> อ๋อโอเคโอเค
เออไม่เวลาต่างชาติมาเมืองไทยอะไรเงี้ยเนอะวะเออเพราะเหมือนเวลาที่เราแบบไปเที่ยวต่างประเทศเนาะเราจะโหประเทศนี้แต่งตัวเท่กันจังเลยวะอะไรเงี้ยเออซึ่งผมว่ามันทำให้แบบวายของเรามันดูดีขึ้นแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยมันจะทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้นด้วยอะ
ครับ ขอบคุณครับ
เออ
แต่ว่าไอการแต่งน้อยของพัดที่บอกว่าพัดผมไม่ขี้เกียจแต่งตัว
อืม
มันถูกคิดมาแล้วนะครับไม่ใช่ว่าขี้เกียจแต่งตัวแล้วจะแต่งอะไรก็ได้นะ
เออ
คืออย่างเสื้อเนี่ยบอกขี้เกียจแต่งตัวแต่คุณเลือก knitwear
เออ
ที่มี พายแน่นๆที่แขน
คุณ ผมซื้อมาตัวละ200เอง
จริงปะ
เอออย่างเงี้ยผมซื้อมาตัวละ200เอง กางเกงก็ซื้อ Uniqlo มาเงี้ยตัวละแบบ500กว่าบาทตอนเซลล์อย่างเงี้ยเออผมว่าเป็นคนแต่งตัวไม่แพงเหมือนกัน
เนี่ยมันเห็นได้ถึงขนาดวิธีการทำเสื้อเขาที่มีพลายที่แขนรัดแน่นๆแบบเนี้ยครับถ้าเกิดมันไม่แน่นผมก็ไม่ใส่
อืมอืม เหรอ
วิธีดูก็จะดูอย่างนี้
อ๋อเหรอ
ตอนนี้คุณก็จะได้แบบเสื้อมือสองที่ดีมา
อ่าเออ
Uniqlo อย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าด้วย Uniqlo เนาะมีมาตรฐาน พวกเนี้ยผมว่าก็มันก็ใช้ได้
อืมอืมอืมก็เนี่ยแหละก็เลยนำมาฝากกันนะครับสำหรับ10ร้านที่แนะนำว่าไปลองซื้อกันดูนะครับราคาดีด้วยนะครับแล้วก็อย่าไปคุณใส่ไซส์อะไรปกติอกเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ใช่ อกจริงอ่ะเอาแค่อกกับถอดเสื้อคือ 42
ไม่ เวลาแบบไป F ร้านนะคุณต้อง
ไป F ร้านอ่ะผมจะซื้อประมาณ44 46ครับ
งั้นอย่าไปแย่งเขานะครับคนนี้เขามาเปิดวาร์ปให้แล้วนะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับใครเห็น44 46ก็อย่าไปซื้อนะครับเพราะว่าแล้วก็ร้าน10ร้านที่พูดไปเมื่อกี้นะครับผมขอดูเสื้อผ้าก่อนนะอย่างแรก
<laughs> คุณแคปไปบอกเขาบอกนี่เราโปรโมทให้แล้วนะ ฝากด้วยนะครับเลยแบบนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ EP นี้ขอบคุณคุณนกด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบายครับ